วันที่ 19 มกราคม 2569 วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี จัดพิธีเปิดนิทรรศการศิลปกรรม ทิพย์สุนทรียศิลป์สุโขทัย โดยมีนางพนารัตน์คนขยัน วัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยอาจารย์นพพรพันเพ็ง นายนิกรวีสเพน จากมูลนิธิสื่อสร้างสุข ศิลปินจิตรกร ไทยอาร์ติสต์ นักเรียนนักศึกษา ณ หอศิลป์ราชธานีศรีวนาลัย วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ทิพย์สุนทรียศิลป์สุโขทัย งานศิลปกรรมร่วมสมัย ได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติ อาทิ อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ อาจารย์ทวีรัชนีกร อาจารย์ช่วงมูลพินิษอาจารย์สราวุธดวงจำปา ร่วมแสดงผลงานกับศิลปินสมาชิกกลุ่มจิตรกรไทยกว่า 40 คน ที่สะท้อนแนวคิด คติธรรม และความศรัทธาในศิลปะ ผ่านภาพวาด โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 มกราคม ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2569 วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ในช่วงเวลา 10 นาฬิกา30 นาทีถึง 17 นาฬิกา30 นาที เข้าชมฟรี ณ หอศิลป์ราชธานีศรีวนาลัย วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี